ครับขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับช่องเบลล์ลายไทยครับพระโบราณของเก่าสะสมนะครับมาใน EP ที่ เมื่อวานนี้เป็น500นะวันนี้ผมขึ้น1ใหม่นะพี่จะได้ไม่สับสนนะพี่เนาะก็เป็น EP ที่1นะครับหลังจากจบคลิป500ไปเนาะพี่เนาะ ครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อครับ0625456564ครับแอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ ธนาคารออมสินครับผม020359264 890ครับชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์สามารถโทรหาผมได้นะครับ มีบริการเก็บปลายทางครับพี่ ครับเดี๋ยว รายการแรกผมนำเสนอครับเป็นเหรียญเก่าๆโบราณโบราณครับ นี่คือเหรียญ ผมดูเป็นสุรพลสมบัติเจริญเนาะ นี่นะครับ อนุสรณ์ครับสุรพลสมบัติเจริญ16 ปีแห่งความหลังครับปี 2511 นะครับภาพยนตร์ดูนะครับ เหรียญเดิมๆเป็นแบบนี้เลยครับรายการนี้300 บาทครับพี่เป็นเหรียญที่ระลึกครับหายากครับ ท่านใดเป็นนักร้องนะผมบอกเลยว่าเก็บได้เลยครับพี่เหรียญนี้ครับเก็บก่อนครับ ไม่ได้เจอง่ายๆเลยนะครับเป็นรายการที่1ครับ ต่อไปเป็นรายการที่2นะครับรายการที่2มาเป็นหลวงพ่อพรหมดูหลวงพ่อพรหมรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวมี FC ปิดนะครับ รายการนี้300 บาทพี่เป็นหลวงพ่อพรหมแท้ดูง่ายครับวัดช่องแคครับ ปีพศเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ อ๋อวัดอะไรเอ่ย ไม่ใช่ช่องแคนะครับออกวัดอะไรนะครับ ดูนะครับรายการนี้300 บาทครับพี่ ดูนะครับเป็นรายการที่2ครับต่อไปเป็นรายการที่3ครับรายการที่3เป็นเหรียญ หลวงปู่ฤาษีลิงดำ ดูนะครับนี่คือ ของเก่าของดีครับ จังหวัดอุทัยธานีเป็นแหนบครับรายการนี้200 บาทครับพี่ แหนบหลวงปู่ฤาษีลิงดำครับ วัดท่าซุงครับวัดนี้ใหญ่มากนะครับ มีสมเด็จองค์ปฐมเนาะพี่เนาะผมสมัยก่อนเคยไป บรรเลงพิพาทครับ ที่วัดนะครับเป็นเจ้าวาด งานเจ้าวาดนะครับอ่ะใครไม่ทันองค์แรกองค์นี้ยังมีนะพี่300 บาทเท่ากันครับพี่ แท้ดูง่ายครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ดูนะครับแล้ววันนี้มีภาพหลวงพ่อพรหมด้วยนะครับ อ่ะ รายการต่อไปครับเป็นดูเลี่ยมเก่าเดิม เป็นพระกิ่งเลี่ยมเก่าเดิมๆ พระกิ่งเนี่ยไม่มีที่ไหนนะพี่สมัยก่อนโด่งดังในอดีตเนี่ยวัดสุทัศน์เท่านั้นครับแล้วดูการเลี่ยมเนี่ยผมบอกเลยว่าในยุคปี 2500 นะครับ นี่นะครับเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับใครชอบรายการนี้ ผมขอนะครับที่ 300 บาทพี่เป็นพระกิ่งนะครับเก่าเดิมโบราณครับ รายการต่อไปครับเป็น สมเด็จ วัด วัดระฆังหรือเปล่าดูนะครับ สมเด็จเก่าๆใครชอบองค์นี้ครับพี่ สภาพนี้ผม400 บาทครับแตกลายงาเก่าแน่นอนครับพี่ เรื่องความเก่าไม่ต้องพูดถึงครับเก่าแน่นอนครับ วัดระฆังนะผมดูเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังหรือเปล่า ต่อไปเป็น หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับดูนะครับ นี่คือหลวงพ่อแพรปี12สภาพศึก200 บาทครับพี่ เหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง200 บาทนะครับ เป็นรายการที่เท่าไหร่เอ่ย7ต่อไปเป็นรายการที่8นะครับรายการที่8มาเป็นนี้เลยนะครับ ซุ้มกอพี่ดูครับซุ้มกอรายการนี้ครับผมเคยมาใน500กว่า EP ที่ผ่านมาครับเคยมีอยู่องค์หนึ่งที่มาครับแล้วปิด FC ถามถึงเยอะมากครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ไหนรุ่นไหนนะครับแต่ว่าองค์เนี้ยเป็นองค์ที่2ในตั้งแต่ผมไลฟ์มาเลยนะครับ400 บาทครับพี่ ดูนะพิมพ์นี้นะครับไม่ได้ปัดได้ล้าง ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ปล่อยเขาเป็นผิวหิ้งเดิมๆครับ นี่นะครับ เป็นรายการที่8ครับ ต่อไปเป็นรายการที่9ครับ9มาเป็น อกเราครับดูครับต่อโค้ดแบบนี้ เรามีอุดกิ่งถ้าอุดกิ่งเนี่ยเขาว่าเป็นปี 2500 ครับแต่พระแท้แน่นอนครับ แม้แต่พิมพ์แบบนี้ อินโดจีนก็มีนะพี่เขาเรียกสังกติหน้าสังกติหลังครับ ดูนะครับ ใครชอบรายการนี้ผมขอ500 บาทนะอุดกิ่ง กิ่งมีนะครับแต่ว่ากิ่งติดบ้างครับ พระแท้แน่นอนครับพี่นำไปใช้ได้ครับถึงเป็น 2,500 ก็ ใช้ได้นะพี่แต่ถ้าเป็นอินโดจีนเนี่ยฟุกเลยครับพี่เก็บไปแบบฟุกๆครับ ราคานี้เบามากครับ หลวงพ่อเคนนะครับวัดโพสี ดูนะใครชอบหลวงพ่อเคนวัดโพสี รายการนี้200 บาทแล้วกันพี่ เป็นพระไม่ค่อยคุ้นชื่อเลยนะครับ เคยได้ยินแต่หลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้ขว้างเป็ดนะครับ วัดโพสีเพิ่งเคยได้ยินครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น พระเกจิรูปเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเป็นเกจิดังในอดีตนะพี่เนาะ รายการนี้เป็นบางขุนพรหมนะครับเก่าๆใครชอบเนื้อมันๆเก่าๆมวลสารแน่นๆครับ รายการนี้400 บาทครับ นี่นะครับ สมเด็จบอกเลยว่ามีน้อยเหลือเกินครับพี่ปัจจุบันนี้หายากครับสวยๆไม่ค่อยมีครับพี่ ราคาก็ลดหลั่นลงไปครับต่อไปเป็นซุ้มกอไม่มีกระหนกครับรายการนี้เก่าด้วยนะพี่กระหนกไม่มีครับ300 บาทครับพี่ นะครับ เป็นรายการที่12ต่อไป13ครับพี่มาเป็นพายุเลยนะครับ ไลฟ์แบบรวดเร็วครับเพราะว่าผมรู้ดีว่าวันนี้นะครับ Wi-Fi ที่บ้านผมเนี่ย มีปัญหานะว่าเหมือนเขากำลังทำปรับสัญญาณอะไรสักอย่างนึงครับต้องใช้เน็ตในมือถือครับไม่แน่ใจว่าจะลงในช่วงไหนนะผมเลยรีบไลฟ์ครับรายการนี้400บาทพี่ แม่เป็นยอดขุนพลนะครับแบบนี้นะครับ เก่าพี่ดูเนื้อนะพระกุนะ มาหลุดๆร่วงๆจริงนะพี่วันนี้เพราะว่าแม่พระเก่า แล้วก็ ด้วยความรวดเร็วด้วยนะครับแม่ ต่อไปเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ เหรียญนี้ หน้าสวยมากผมตั้งเลยนะครับ รายการนี้ผม200บาทแล้วกัน ต่อไปเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคภาพถ่าย นะครับมาให้ทันนะครับภาพถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเป็นภาพถ่ายรุ่นแรกๆนะพี่เนาะ รายการนี้ใครชอบครับมีด้านหลังเป็นเหมือนผ้าขาวม้าแล้วตอก โลโก้ครับอันนี้เก่านะพี่เป็นของเก่าๆเดิมๆกิฟเลยนะบอกเลยว่ากิฟเลยครับ ใครได้ไปนี่บอกโชคดีครับ800บาทพี่รายการนี้ครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคภาพถ่ายหายากนะครับ ต่อไปครับเป็น หลวงปู่บุญรุ่นไหนนะครับพี่ดูนะครับพระแท้แน่นอนครับแต่ว่า รุ่นไหนนะครับ มีตัวหนังสือด้านหลังแต่สวยครับ ต่อโค้ดด้วยนะครับ500บาทพี่รายการนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็น หลวงปู่แหวนหลวงปู่แหวนนะครับเป็นแหวนหลวงปู่แหวน นี่ครับ เขาเรียกว่าหลวงปู่แหวนคูณ2นะครับเป็นแหวนด้วยแล้วก็ เป็นหลวงปู่แหวนด้วยครับ แล้วเป็นรูปเหมือนเนาะพี่เนาะเราทำได้เหมือนจริงๆนะคนสมัยก่อนเนี่ยทำ น่าจะโรงงานเดียวกับ ที่ทำ แหวนของโล่ หลวงพ่อโสธรนะแล้วก็หลวงปู่ทวดอะไรต่างๆนะครับโรงงานเดียวกันนะพี่แบบนี้นะครับ200บาทครับ ต่อไปครับเป็นเหรียญเกจิดัง ประจำพื้นที่เนาะพี่เนาะเป็นพระอาจารย์สุบินนะครับ ใครชอบเหรียญนี้เป็นปีหนึ่งกว่ารุ่นแรกนะครับ เป็นจังหวัดกำแพงเพชรใครชอบเหรียญนี้ก็300บาทครับ ต่อไปครับเป็น อันนี้น่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเชียนนะทางกำแพงเพชรเหมือนกันครับก็400บาทเป็นหล่อโบราณเนาะพี่เนาะเนื้อมาเป็นหลวงพ่อเงินเลยนะพี่ เก่าครับ รายการนี้เป็นรายการที่19นะครับก็ เบาเหลือเกินครับ400บาทครับพี่ต่อไปนะครับเป็น หลวงพ่อพรหมนะครับ ปี06พี่ดูหลวงพ่อพรหมปี06นะครับ พรหมไหนเอ่ยพรหมขนอนเหนือหรือเปล่า ผมช่องแคไม่ใช่แน่นะครับดูนะครับ หลวงพ่อพรพรหมหรือเปล่า หลวงพ่อพรหมนะครับอ้าว300บาทไม่รู้ที่นะครับ ต่อไปเป็น ชินราชอันนี้เป็นปี2500ชัวร์ครับ แน่นอนครับ ต่อโค้ดชัดเจนครับ แม่ ผมไล่กลับกันหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นอินโดจีนหรือเปล่าพี่ไม่มีกิ่งนะครับ เอา400 บาทครับ พระแท้แน่นอนนะพี่ ต่อไปเป็น แหวนหลวงพ่อประสิทธิ์นะครับ นี่ครับมียันด้านหลังสภาพใช้200 บาทแล้วกัน ต่อไปเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับดูนะครับ เหรียญนี้300 บาทพี่ เนี่ยเหรียญเนื้ออะไรเอ่ย เหมือนเนื้อเงินเลยนะพี่ดูให้ดีนะครับใครได้ไปนี่ถือว่าหลุดเลยนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนี่หลุดเลยนะพี่ผมไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างดูนะ ปล่อยเขาเดิมๆนะครับ มีโอกาสเป็นเงินสูงเลยครับพี่เหรียญนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเงินด้วยนะครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อปานครับ นี่คือหลวงพ่อปานเก่าๆ รายการนี้ผม400 บาทแล้วกันหลวงพ่อปานขี่ครุฑครับทำงานราชการน่าใช้ครับต่อไปเป็น นางสุโขทัยนางเก่าๆแล้วเป็นพิมพ์แบบเหมือนประธานพรด้วยครับหายากนะพี่เป็นพระกุนะครับ นี่คือเลี่ยมเดิมกรอบเดิมครับ ใครชอบ300 บาทพี่เป็นพระกุ ครับ EP นี้จบลงครับพี่ก็ ขอขอบคุณ PFC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ช่องเบลล์ลายไทยครับมาขึ้น EP 1 ใหม่นะครับก็พรุ่งนี้เป็น EP ที่ 2 วันนี้เป็น EP ที่1เนาะพี่เนาะจะได้ไม่สับสนในเรื่องตัวเลขครับแล้วก็ ตัวเลขจะดูไม่เยอะไปด้วยครับ ครับวันนี้หมดเวลาครับพี่ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ คืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพี่